วันนี้อยู่กับช่องแก้ม Channel วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะ มาขอมากันได้เลย วันนี้ขอเป็นส่งยัง bad sad ยัง boy นะท่านผู้ชม ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่เห็นผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่เห็นผู้ชาย bad boy ส่ง bad boy อ่ะ ขอเพลงอะไรเนี่ย อ๋อ รู้ไหมเดพักจะพี่น่ารักเท่าไร รู้ไหมเดพักอ่ะ มาไปหยิบน้ำอยู่นะ ลำขอเริ่มใหม่ รู้ไหมเดพักก็พี่น่ารักเท่าไร รู้ไหมเดพักจะต้องมารักตามนั้น กับเจ้าชายและเธอเลยลืมจะเกิดมนต์ในเรื่องในบ้านลำไม่บายอยากเป็นเจ้าหญิงกับเมนทาให้เป็นเนมงกับหนู อยากมีเวทมนต์คาถาเสกให้มาให้เป็นแมนบูอายุสมโมโมโม love you love you อยากให้นายทำมันนี้สุดเสกที่รักกับหนูว่าทำมาเคยรู้รักหนูไปได้ไว้หนูไม่มีมนต์พิเศษหนูมีแค่แค่หัวใจว่าทำมาถ้าว่ารักเธอรักกันละ ฮูฮูเพลงต่อไปสามเพลงนะท่านผู้ชม อ๋อ ฮะ เจอ ดี ปู